ปฏิบัติตัวยังไงก่อนฉีดวัคซีนให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอออนนะคะจะมาในหัวข้อที่ว่า ปฏิบัติตัวยังไงก่อนฉีดวัคซีนให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ ตอนนี้หมอรู้ว่าทุกคนนะคะหรือแม้แต่หมอเอง เวลาไปฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะมีแอบแบบความกลัวค่ะ เป็นการที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตนะคะ ในการฉีดวัคซีนครั้งนี้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันความเสี่ยงหรือว่าผลข้างเคียงที่จะเกิดจากวัคซีนให้ได้ที่มากที่สุดนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ทุกคนรู้อยู่แล้วแน่นอนเลยคือหนึ่งต้องหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยเรียกว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะเลยค่ะ เป็นตัวที่ refresh เราขึ้นมาจากการที่แบบร่างกายอ่อนแอได้ดีมากนะคะ คืออย่างน้อยนะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เลยค่ะก่อนที่จะไปฉีดนะคะ แล้วสองค่ะการทานอาหารค่ะ ช่วงนั้นนะคะหมอขอเลยนะคะ คืองดน้ำตาลค่ะ เพราะว่าการกินน้ำตาลเยอะๆอะค่ะ มันจะสร้างการอักเสบในร่างกายอยู่แล้ว แล้วเวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไปนะคะอันนี้มันก็คือจะเป็นตัวใหม่ใช่ไหมคะเป็นอาจจะเป็นตัวเชื้อโรคหรือเป็นตัว อาร์ เอ็น เอ หรือเป็น viral vector แล้วแต่จำอ่าแล้วแต่ชนิดวัคซีนที่เราจะไปฉีดนะคะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน ดังนั้นร่างกายมันต้องมีการอักเสบแน่นอนค่ะ แล้วเราจะทำให้ร่างกายอักเสบน้อยที่สุดยังไง เราก็ต้องเตรียมตัวทานอาหารให้พร้อมถูกไหมคะ งดน้ำตาลค่ะ งดการทานอาหารที่จะเกิดการอักเสบ คือไม่ว่าจะเป็นพวกแป้งขัดขาวหรือว่าอาหารที่มีแต่การทอดทอดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพวกที่เป็นฟาสต์ฟู้ด พวกเบเกอรี่ อาหารทอดไก่ทอดต่างๆนะคะ งดไปก่อนค่ะ เน้นการทานอาหารที่เป็นแป้งหรือโมเลกุลเชิงซ้อนนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวที่แบบต้องเป็นข้าวซ้อมมือไม่ขัดขาว การทานอาหารก็อาจจะเป็นพวกนึ่งอย่างเงี้ยแทนการผัดการทอดค่ะ ก็จะลดการอักเสบของร่างกายไปได้ระดับหนึ่งนะคะ ส่วนสามค่ะ ก็มีคำถามว่าเอาแล้วในกรณีที่ เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วทำยังไงต้องหยุดยาไหม อันนี้ขอบอกว่าอย่าเพิ่งหยุดยานะคะ อย่างเช่นในคนที่เป็นความดันโลหิตสูง หรืออย่างเช่นในคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ต้องไปถามคุณหมอจริงๆว่ามันมันแบบมันจะหยุดยาได้ไหม แต่จริงๆหมอแนะนำว่าไม่ควรที่จะหยุดยานะคะ แต่ยาที่ค่อนข้างเป็นอันตรายคือในกลุ่มเสี่ยงค่ะ ที่เป็นกรณีของ เอ่อการทานยาคุมนะคะ เหมือนมีข่าวที่ผ่านมาคือเพราะว่ายาคุมอะค่ะ มันมีโอกาสทำให้ร่างกายเราอะค่ะเลือดมันแข็งตัวได้ง่ายอยู่แล้ว การฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็มีโอกาสที่ทำให้เลือดแข็งตัวได้มากขึ้นค่ะ รวมถึงคนที่เป็น จี ซิก พี ดี นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเป็นโรคประจำตัวเป็น จี ซิก พี ดี สามารถที่จะไปฉีดวัคซีนไหม อันนี้คือโรคเฉพาะเลยนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะทำจิตใจให้พร้อมค่ะ ก็คือเมื่อเราตัดสินใจจะไปฉีดวัคซีนแล้วเราก็อย่ากลัวนะคะ แต่ท้ายจริงๆค่ะ เมื่อมันแบบไม่ได้อะยังไงอะมันจะต้องมียาต้านค่ะ <laughs> ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยา homeopathy นะคะ คือหมอเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียน homeopathy นะคะ มาจากของตัวอาเลนนะคะ ของอังกฤษค่ะ แล้วก็ตัวของไลกานะคะ มันจะมียาชนิดนึงค่ะ ที่เขาเรียกว่าทูจ้าค่ะ ยาเนี้ยในแพทย์ homeopathy ซึ่งมีมาแล้วประมาณ สองร้อย ปีนะคะ เขาใช้แบบใช้เป็นปกติเลยในการต้านผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนค่ะ ไม่ว่าคนนั้นเนี่ยอาจจะมีอาการที่แบบฉีดเข้าไปแขนขาอ่อนแรงเป็นผื่นขึ้นมีไข้ต่างๆนะคะ คือแนะนำให้กินทูจ้าได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะไม่มีในแพทย์แผนปัจจุบันจะมีในเฉพาะ homeopathy เท่านั้นค่ะ หมอคิดว่าเป็นยาตัวหนึ่งที่ช่วยได้มากเลยนะคะ ในการป้องกันผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนค่ะ แนะนำก็คือว่า
ไม่ลงระบุไว้
ควรมีเอาไว้ค่ะหลังจากที่แต่ถ้าเริ่มมีการเอ่อเขาเรียกว่าเริ่มมีอาการที่ไม่ดีอะค่ะ ก็คือการค่อยทานนะคะ แล้วแล้วตัวนี้จะสามารถหาได้ที่ไหนนะคะ ก็คือสามารถหาได้ที่กรมการแพทย์แผนไทยนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขเรานี่เองอะค่ะ ทูจ้าค่ะ ถ้ามีโรคประจำตัวนะคะ มีผลข้างเคียงเนี่ย สามารถทานทูจ้าได้ไหม คือโดยปกติแล้วแพทย์ยา homeopathy มันไม่ค่อยมีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะ ส่วนใหญ่ทานได้ แต่ถ้าคุณแบบว่ามีทั้งโรคหัวใจความดันเบาหวานคือโรครุมเราเยอะค่ะ อาจจะถามคุณหมอที่มีความรู้ด้านโฮมิโอนะคะ ก็จะให้คำตอบได้ค่ะว่าควรทานไหม แต่มันจะช่วยชีวิตในกรณีที่มีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนได้เยอะมากค่ะ โอเคค่ะ วันนี้หมอขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สามารถติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่ช่อง Dr.Walai-orn Lee ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ